จริยวัฒนธรรมจีนที่งดงาม
启动全球
ปรากฏพ้นทะเล
大雾导航，系统一巡升线点障，目标搜寻修办理想，凝聚共识，团结开创，无本只要稳定质
วิถีอนุตตรธรรม ฟาอีฉงเต๋อ
量，图强之道持续成长，
ศูนย์กลางธรรมกิจเชียงใหม่ สามสิบปีก่อน
经纬坐标明确方向，
คณะนักธรรมอาวุโส ฟาอีฉงเต๋อไต้หวัน
精准定位
เดินทางสู่ภาคเหนือของประเทศไทย
端到场。
สัมผัสถึงจิตใจของผู้คนที่ดีงาม
安故事公
จึงบังเกิดมหาปณิธานแห่งการบุกเบิก
成听话照做，保证不会错。
ครั้งนั้น
图腾完美来开拓，
รองธรรมอธิการ เฉินเฉียนเหยิน มีพระโพธิสัตว์
电影故事继
เดินทางมาเยือนภาคเหนือ ได้เมตตากล่าวว่า อนาคตข้างหน้า งานธรรมกิจทางภาคเหนือจะเจริญเฟื่องฟู มาบัดนี้ สามสิบ ปีให้หลัง ฟาอีฉงเต๋อ งานธรรมกิจภาคเหนือเจริญเฟื่องฟู แผ่ขยายกว้างไกล อีก้วนเต้า ฟาอีฉงเต๋อ สืบสานจริยวัฒนธรรมจีนโบราณ ซึ่งถ่ายทอดมากว่า ห้าพัน ปีจากประเทศจีนไปยังไต้หวัน ในระยะ หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา วิถีอนุตตรธรรม ฟาอีฉงเต๋อ มุ่งมั่นผลักดัน จริยวัฒนธรรมจีนโบราณ เชิดชูหลักธรรมคำสอนแห่งพุทธศาสนา ปราชญ์และเต๋า ให้ทุกคนทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี รู้ธรรมปฏิบัติธรรม ทั้งกายและจิต สอดคล้องความเป็นหนึ่งเดียวกัน ใช้จิตใจอันกว้างใหญ่ ร่วมศึกษา บำเพ็ญธรรม บรรยายธรรม ปฏิบัติธรรม และดำเนินงานธรรม สำแดงความเป็นเอกภาพแห่งโลก เมืองเชียงใหม่ เป็นเมืองหลวงและศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคเหนือ บรรยากาศร่มรื่น เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ เป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมเก่าแก่ของชาวล้านนา ซึ่งยังคงปรากฏโบราณสถานเหลือไว้มากมาย ผู้คนส่วนใหญ่ชอบเข้าวัด ทำบุญ ทำความดีมีน้ำใจ รักการแบ่งปัน มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ อาศัยอยู่รวมกันเป็นเมืองใหญ่ ฟาอีฉงเต๋อ ศูนย์กลางธรรมกิจเชียงใหม่ จึงได้ก่อตั้งขึ้นที่นี่ สามสิบ ปีที่ผ่านมา งานธรรมกิจในเขตภาคเหนือเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ศูนย์กลางธรรมกิจเชียงใหม่ มีพื้นที่ครอบคลุมดูแล เก้า จังหวัด แบ่งการดูแลออกเป็น สาม เขต ได้แก่ เขตเชียงใหม่ เขตเชียงราย เขตลำปาง ประกอบด้วยสถานธรรมส่วนรวม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แห่ง มีพระอารามใหญ่สองแห่ง และสถานธรรมครัวเรือนมากกว่า สองร้อย แห่ง หนึ่ง เขตเชียงใหม่ ดูแล สี่ จังหวัด คือจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน จังหวัดแม่ฮ่องสอน และจังหวัดสุโขทัย มีสถานธรรมส่วนรวม เก้าสิบสาม แห่ง สอง เขตเชียงราย จังหวัดเชียงราย มีอาณาเขตเชื่อมต่อ สาม ประเทศ ดูแล สอง จังหวัด คือ จังหวัดเชียงราย และจังหวัดพะเยา มีสถานธรรมส่วนรวม สามสิบสาม แห่ง สาม เขตลำปาง จังหวัดลำปาง เป็นเมืองที่ยังรักษาประเพณีเก่าแก่ไว้ได้ดี มีรถม้าเป็นเอกลักษณ์ มีพระธาตุลำปางหลวงเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน ดูแลสองจังหวัด คือจังหวัดลำปาง และจังหวัดน่าน มีสถานธรรมส่วนรวม สิบแปด แห่ง การสืบทอดจริยวัฒนธรรมอันดีงาม เป็นหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ของผู้ปฏิบัติธรรมและพวกเราทุกคน ปัจจุบัน ศูนย์กลางธรรมกิจเชียงใหม่ ได้จัดหลักสูตรการศึกษาธรรมะในระดับต่างๆ เพื่อสืบต่อวัฒนธรรม จริยธรรมที่ดีงาม ให้ปรากฏขึ้นในจิตใจของทุกคน ปลูกฝังคุณธรรมความดีให้กับทุกครอบครัว มีลูกหลานกตัญญู จากครอบครัวทั่วไป สู่ครอบครัวชาวธรรม ใช้ธรรมนำชีวิต โดยพ่อ แม่ เมตตาปราณีต่อลูก ลูกมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ พี่น้องรักใคร่ปลองดอง สามีภรรยาร่วมใจ สู่ครอบครัวแห่งสันติสุข วิสัยทัศน์ความรับผิดชอบ ศูนย์กลางธรรมกิจเชียงใหม่ สร้างสรรค์หลักสูตรอันเป็นประโยชน์ในระดับสังคม ระดับเยาวชน และระดับผู้สูงวัย ทั้งสามรุ่นวัย ผนึกกำลังรวมเป็นหนึ่งเดียว ร่วมกับภาคส่วน จัดหลักสูตรอบรม และจัดกิจกรรมต่างๆ หนึ่ง วัยเยาวชน เป็นการจัดหลักสูตรเรื่องวินัยกุลบุตร และกตัญญูร้อยประการ สอง วัยสังคม มีการจัดหลักสูตรหัวข้อประชุมธรรม ตามด้วยชั้นประชาธรรม ชั้นวิสุทธิธรรม ชั้นปลูกฝังคุณธรรม ชั้นดำเนินคุณธรรม และชั้นเทิดคุณธรรม สาม วัยผู้สูงอายุ มีการจัดหลักสูตร ท่องบทสวดมนต์ การกินเจเพื่อสุขภาพ และงานสาธารณกุศลต่างๆ ในขณะเดียวกัน เพื่อการผลักดันแผนโครงสร้าง กู้เปิ่นถูเฉียง รากฐานมั่นคง พัฒนายั่งยืน ศูนย์กลางธรรมกิจเชียงใหม่ ได้ผนึกกำลังจากภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมจัดกิจกรรม สาธารณกุศล บรรเทาสาธารณภัยต่างๆ ก่อเกิดความสัมพันธ์ที่ดี และการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ ศูนย์กลางธรรมกิจเชียงใหม่ ไทหลินฝอเอื้อน โดยเซี่ยชิงเซียง เตี่ยนฉวนซือ ผู้ติดตามใกล้ชิด เฉินเฉียนเหยินมิพักโพธิสัตว์ ส่งเสริม เซี่ยฟังหยูเตี่ยนฉวนซือ เป็นตัวแทนบุกเบิกเผยแพร่งานธรรม ดูแลงานธรรมกิจอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลา ยี่สิบสาม ปี ท่านได้อุทิศทุ่มเทเสียสละตนเอง พร้อมตั้งปณิธานอันยิ่งใหญ่ ก่อสร้างพระอารามไทหลินฝอเอื้อน สิบหก ปีผ่านมา ปรากฏให้เห็นถึงความสูงส่งของธรรมะ สำแดงให้เห็นถึงพลานุภาพฟ้าคนร่วมกัน เพื่อให้ชีวิตอันสั้นนี้เป็นชีวิตที่นิรันดร์ พระอารามไทหลินฝอเอื้อน ได้ศึกษาถึงวิธีการและวางแผน การผลักดันงานแผนโครงสร้างครอบครัวพระศรีอาน นำธรรมะสู่สังคม ชุมชน หมู่บ้าน ครอบครัว เพื่อสืบสานจริยวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่ และสืบทอดตลอดไป พระศรีอริยเมตไตร ด้วยมหาเมตตาของพระองค์ต่อสรรพชีวิต กล่อมเกลาเวไนยสัตว์ทั่วล่า แผนโครงสร้างครอบครัวพระศรีอาน เป็นส่วนหนึ่งของการบรรลุสู่เป้าหมาย มหาเมตตาสู่ทุกครัวเรือน จากครอบครัวทั่วไป สู่ครอบครัวชาวธรรม มีวิธีนโยบายในการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ด้านทัศนคติ การทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ สนับสนุนส่งเสริมงานสถานธรรม แต่ละครอบครัวมีกิจกรรมสร้างสรรค์ เคารพบรรพจารย์ เทิดทูนธรรมะ มีจริยพุทธระเบียบ สนองบัญชา นำพาเบื้องล่าง สามบริสุทธิ์สีเที่ยงตรง สมานฉันท์เพื่อนบ้าน รู้พอเพียง สำนึกพระคุณ แผ่ความรักให้ไพศาล สอง ด้านจิตอาสา สนับสนุนช่วยเหลือชุมชน ส่งเสริมทุกครอบครัว รักษาศีลห้า สร้างกุศลกรรมมาบทสิบ มีคุณสัมพันธ์ห้า คุณธรรมแปด ปรับเปลี่ยนความเคยชินที่ไม่เหมาะสม ทั้งกาเม การพนัน บุหรี่ สุรา ยาเสพติดเป็นต้น ร่วมสร้างความสงบสุขสู่ทุกครอบครัว สาม นำธรรมะเข้าสู่ครัวเรือน สนับสนุนให้สามรุ่นวัย ร่วมบำเพ็ญ จัดอบรมเรื่องความสัมพันธ์ และการสื่อสารที่ถูกต้องในครอบครัว ให้ความรู้เรื่องโภชนาการ ศึกษาพระโอวาท สร้างขวัญวิญญาณครอบครัวพระศรีอาน และการสรรสร้างบรรยากาศนิวาสถานของพระศรีอาน ศูนย์กลางธรรมกิจเชียงใหม่ เพื่อบรรลุเป้าหมาย กู้เปิ่นถูเฉียง รากฐานมั่นคง พัฒนายั่งยืน ผลักดันแผนโครงสร้างครอบครัวพระศรีอาน โดยเริ่มจากพระอาราม Tailin ฝอเอื้อน จัดการอบรมแผนโครงสร้างครอบครัวพระศรีอาน ผลักดันแผนโครงสร้างนี้ไปสู่เขตและแต่ละสถานธรรมต่อไป ปัจจุบัน Tailin ฝอเอื้อน ได้ขยายโครงสร้างครอบครัวพระศรีอาน มี เก้าสิบสอง โครงสร้าง และก่อเกิดสถานธรรมส่วนรวมจำนวน แปดสิบสาม แห่ง วางแผนจัดตั้งโครงสร้างครอบครัวพระศรีอาน เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แห่ง และจัดตั้งสถานธรรมส่วนรวมเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แห่ง งานธรรมกิจครึ่งปีหลัง สองพันสิบเก้า พระอาราม Tailin ฝอเอื้อน มีแผนผลักดันกิจกรรม ดวงดาวส่องประกาย โดยให้แต่ละชุมชน มีต้นแบบโครงสร้างครอบครัวพระศรีอาน สนับสนุนผู้มีคุณธรรมในชุมชน เข้าร่วมกับพระอาราม Tailin ฝอเอื้อน เพื่อผลักดันแผนโครงสร้างครอบครัวพระศรีอานไปสู่สังคมต่อไป เราเชื่อมั่นว่าผู้ที่ยึดมั่นคุณธรรม ย่อมสร้างสรรค์ชีวิตได้ดีงาม ก่อเกิดครอบครัวพระศรีอานที่สมบูรณ์ ธรรมะที่ยิ่งใหญ่ ภาระที่ยิ่งใหญ่ หนทางที่ยาวไกล เราพร้อมกันขับเคลื่อน แผนโครงสร้างครอบครัวพระศรีอานให้กว้างไกล สร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นกับทุกชีวิต ยึดถือคุณธรรมเป็นที่ตั้ง ก่อเกิดรากฐานคุณธรรมอันมั่นคง กลับคืนสู่ต้นธาตุต้นธรรมเดิม ผนึกกำลังสามัคคี เพื่อความเป็นเอกภาพและสันติธรรมแห่งโลก
团结的力量荣耀的光芒，固本图强，撼动三界，成长无上，现在创新举薪火相传，深夜创辉煌。
团结的力量，你我携手相连，宏伟的道场，创造奇迹在飞扬，荣耀的光芒代代相传。忠义精神担当，固本图强，继往开来任重远，发扬圣业创辉煌。
团结的力量，荣耀的光芒，固本图强，撼动三界，成长无上，现在创新举薪火相传，深夜创辉煌。团结的力量，荣耀的光芒，固本图强，撼动三界，成长无上，现在创新举薪火相传，深夜创辉煌。